สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่เขาน่าจะเรียกว่าวัดลำพารามนะฮะหรือวัดบ้านกล้วยนะฮะก็ผมจะขี่ไปสิงห์บุรีนะครับนะ ไปชุมชนเก่าปากบาง เห็นถนนตรงนี้ไหมฮะ นี่ตรงนี้ แล้วก็ ถนนตรงนั้นที่เลาะชุมชนนะฮะ ก็คือผมขี่เลาะแม่น้ำลพบุรีครับตรงนี้ แม่น้ำลพบุรีฮะก็จากตัวเมืองลพบุรีครับนะก็ เลี้ยวตรงวัดพรหมมาศแล้วก็เลาะแม่น้ำมาเรื่อยเลยฮะก็เป็นทางเลาะชุมชนอย่างนี้มานะฮะ เลาะมาเรื่อยนะครับ เป็นทางแบบนี้นะฮะมันดีตรงที่ว่ามันไม่ผ่านถนนใหญ่เลยครับ เนี่ยจะวิ่งออกซ้ายออกขวาก็ได้นะครับนะ จะมาฝั่งนี้ก็ได้ วิ่งฝั่งนู้นก็ได้ หรือวิ่งในชุมชนก็ได้นะฮะ ก็ถือเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่โคตรสนุกนะฮะ ก็วิ่งมาเมื่อกี้ผ่านวัดผ่านชุมชน ยอดเยี่ยมมากเลย โอเค เดี๋ยวไปตลาดปากบางดีกว่า ก็ขี่ไปคุยไปเหมือนเดิมนะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค ไปกัน นี่แม่น้ำลพบุรีครับฮะ โอเค เลาะตรงนี้ไปนะ นี่ ทางเลาะแม่น้ำนะฮะ เนี่ยมันก็มีทางเลาะแม่น้ำสองฝั่ง ทางเลาะชุมชนอีกนะฮะ รวมทั้งหมด3-4 เส้นนะครับนะ ก็เป็นถนนเล็กๆอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปออกถึง แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฮะ ก็เส้นเนี้ย นะฮะ ไปถึงปากบางก็20 กิโลนะฮะ ปากบางสิงห์บุรีนะครับ ตรงนั้นมีตลาดเก่าอยู่นะฮะ ก็เริ่มจากสถานีรถไฟลพบุรีขี่เข้ามาได้นะฮะ แต่ผมก็มาเริ่มตรงวัดเมื่อตะกี้นะครับ วัดบ้านกล้วยก็เพราะว่า ระยะทาง 20 กิโลมันไกลเกินที่จะถ่ายแบบว่า ทั้งเส้นนะฮะนะ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากๆมากๆเลย ผมก็เอาแค่ พอสนุกสนุกนะฮะ ประมาณ 5 กิโลก่อนถึงตลาด ก็สองฝั่งแม่น้ำลพบุรีนี่ฮะ ก็ขี่แบบว่า ยาวเลยนะ ส่วนฝั่งขวานะครับนะ จะมีถนนใหญ่นะครับ ที่วิ่งเข้าสิงห์บุรีนะฮะ ก็คือมันเป็นทางขนานกับแม่น้ำไปเลยนะครับจากถนนใหญ่ถนนรองก็ทางเดี๋ยวมันก็จะซ้ายจะขวานะโอเค ขวาลูกรังนั้นไปซ้าย มันก็ทางดีสลับลูกรังนั่นแหละนะฮะ ตรงนี้ก็ ถนนชุมชนนะฮะ ก็มาต่อตรงนี้ต่อได้นะครับ ก็ผมวิ่งมาทั้งเส้น20กิโลมันก็ สลับสลับกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวไปซ้ายบ้างขวาบ้างของแม่น้ำเนี่ยฮะ แม่น้ำลพบุรี แต่ที่มามันก็จะเป็นทางแบบว่า ลาดยางหรือทางคอนกรีตอย่างนี้ตลอดแล้วนะฮะ ลูกรังก็มีแต่เราไม่เข้า แต่ทางดีมันก็มาตลอดทางเหมือนกัน ขี่ง่ายนะฮะ ก็ระหว่างขี่มานี่ผมก็คิดคอนเทนต์เลยนะฮะ ก็คือ ถ้าจะมาลพบุรีนะฮะ ผมก็จะขี่เส้นนี้นั่นแหละ แล้วก็แวะวัดไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็เอาสัก5กิโล10กิโลนะฮะ ก็จะแวะตามวัดแล้วก็จะหาอะไรกินไปเรื่อยนะครับ ก็เจอทางดีๆอย่างเงี้ยผมว่าคราวหน้าผมมานะครับ พอรถไฟลงจากลพบุรีแล้วก็ตีเข้าสิงห์บุรีเลยครับนะ ก็ถ่ายทางนี้ไปก่อน1คลิปนะครับนะ แล้วก็นอนสิงห์บุรีสัก2คืนอย่างเงี้ย แล้วก็ ไปที่ต่างๆในสิงห์บุรีนะครับซึ่งผมไม่เคยถ่ายในสิงห์บุรีเลยนะ ก็ไปถ่ายสัก2วันนะครับนะ แล้วก็ ย้อนกลับมานั่งรถไฟที่ลพบุรีกลับบ้าน ก็เมื่อเช้าผมออก7โมงเช้านะครับนะ นี่8โมงกว่าๆจะใกล้ถึงปากบางแล้ว ทางสวยมาก คือมันเป็นทางเล็กๆอย่างเงี้ย เลาะไปเลาะมาตลอดทางเลยนะครับที่ผมวิ่งมานะ ก็วิ่งมาแล้วประมาณ17โลนะฮะ ผมว่ามันก็จะเลาะอย่างเงี้ย ไปจนถึงวัดปากบาง นี่ ตรงนี้ก็เป็นคลอง นะครับ จะเป็นทางเลาะชุมชนอย่างเงี้ย นะฮะเลาะคลอง โคตรสวยอะ่ะ แล้วก็มีปลูก ต้นไม้นะฮะ ดอกไม้สีเหลือง ดอกดาวเรืองหรือเปล่า ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพืชพันธุ์นะ แต่ผมเห็นเขาปลูกอย่างเงี้ยมาตลอดทางอะ เนี่ยมันสดชื่นดีอะนะครับ แล้วก็ ขี่มานี่ก็ ทางดีตลอดเลยนะ ผมยังไม่เจอทางดินเลย นะคือถึงเจอทางดินทางลูกรังครับ แต่มันมีทางปูนให้เลี้ยว ไปเรื่อยๆตามทางปูนอย่างเงี้ย ถือว่าทางโคตรดีอะ มาเส้นเนี้ยนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าเขตสิงห์บุรีแล้วนะฮะ คือแม่น้ำลพบุรีเนี่ย นะ ถ้าเกิดฝั่งขวามันลพบุรีฝั่งซ้ายมันสิงห์บุรี ตอนนี้หน้าหนาว ขี่แล้วมันก็มีความสุข ถึงมีแดดแต่มันก็ไม่ร้อน นะ ยังไม่ใช่สะพานนี้ สะพานข้างหน้า เลี้ยวซ้ายไปออก วัดพรหมบุรี พอถึงวัดพรหมบุรีก็ ข้ามถนน นะครับพอข้ามถนนก็ถึงแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับผมออกมา7 โมงนะฮะ นี่ก็ใกล้9 โมงแล้ว ขี่แป๊บเดียว20 กิโล นะ คือถนนมันดีอ่ะนะฮะ ไม่มีรถ หาทางลองขี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสนุกดี ยังไม่น่าใช่สะพานนี้ เพราะว่าทางที่ไปมันน่าจะ แบบ สะพานดีกว่านี้ ความจริงช่วง5 โลสุดท้ายเนี่ย นะฮะ มันยังไม่ค่อยสวยเหมือนประมาณ10 กิโลแรกนะครับนะ ช่วง10 กิโลแรกก่อนถึงวัดสนามชัยนี่โอ้โหทางด็อกแดกด็อกแดกสวยมากเลย โอเค ข้ามคลองมา เดี๋ยวตรงไปครับนะ อย่างที่บอก พอเจอวัดก็เจอถนนใหญ่ ขี่จาก ลพบุรีเข้าสิงห์บุรีครับ20 กิโลเอง ชั่วโมงกว่า ทางสนุกดีนะฮะทุ่งนา ว้าว แม่งโคตรสวยว่ะตรงนี้ ว้าว สวยอ่ะ โอ้ว้าว ขอถ่ายหน่อยเถอะนะ สวยว่ะ นะครับ เอ้ยสดชื่น การได้เจอธรรมชาติอย่างนี้นะฮะ โอ้โหทุ่งนา หอม หอมข้าวจริงๆฮะ โอ้ยสดชื่นลมก็เย็นนะ โอเคครับไปกันต่อครับตลาดปากบาง ไปกันไปต่อนะ โอ้ยทุ่งนา ดีจังเลย มันโคตรสดชื่นแหละ ถนนตัดทุ่งนา ว้าว สวยจัง สิงห์บุรีนี่เป็นจังหวัดที่ไม่มีรถไฟผ่านนะฮะ ก็อย่างที่บอกต้องขี่มาเองอะนะ แต่ผมเจอทางมาแล้ว นะครับ วิ่งเข้าสิงห์บุรีประมาณ28กิโล นะครับ20กิโลนี่คือ ถึงวันนี้ที่เราจะไปถ่ายคือตลาดปากบาง จะเข้าตัวเมือง ก็เกือบ30แต่30โลกับทางแบบนี้นะครับไม่ใช่ทางถนนใหญ่ คือขี่ได้เรื่อยๆอ่ะไม่ต้องรีบ นะฮะ ต่อให้ขี่ดองแดงดองแดงนะครับ ขี่ประมาณ15 18 20อะไรอย่างเงี้ยขี่ดองแดง ก็ประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะ30โล ง่ายๆเลย คราวหน้าจะได้มาใหม่นะ รู้ทางแล้ว นะครับ เลาะแม่น้ำลพบุรีนะครับสบายๆนี่เจอวัดแล้ว ถึงวัดนี้ ก็ถึงถนนใหญ่ ถึงถนนใหญ่ก็ข้าม นะ ลืมไปแล้วชื่อวัดอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้อ่านในแผนที่อยู่แต่ลืมชื่อไปแล้ว คราวหน้านะครับ เดี๋ยววางแผนก่อนในสิงห์บุรีมีอะไร แต่เส้นทาง20บุรีจากลพบุรีถึงสิงห์บุรีอ่ะนะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามาผมจะทำคลิป วิ่งสัก10กิโล ผ่านวัดนู้นวัดนี้ก็จะถ่ายนะ ถือเป็นการรีวิวในตัวนะครับนะ แล้วคราวหน้านะครับนะถ้ามาสิงห์บุรี ก็จะหาที่เที่ยวในสิงห์บุรีค้างสัก2คืน ครับไปเส้นนู้นไปเส้นนี้ ผมว่ากลับมาถ้าเป็นจังหวัดใหม่ๆนะ คงตัดได้ประมาณ 6-7 คลิปอะ รู้สึกเลี้ยวซ้ายก็น่าจะถึงแล้ว นะฮะ เข้าซอยนี้เลย นะครับนะ เนี่ยแปลว่ามีทางเลาะชุมชนเหมือนกันตรงนี้ ไปถึงสิงห์บุรี อย่างที่เขาว่านะ ใช่เลย มีทางเลาะชุมชน โอเคเลี้ยวซ้ายนิดนึง ตลาดเก่าปากบางนะเข้าทางเนี้ย ไอ้ทางเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับนะ ผมเพิ่งรู้เมื่อคืนนี่เอง ผมไปนั่งกินข้าวใช่ไหม ก็แถวแถวรถไฟลพบุรีนั่นแหละ ก็ตอนแรกผมก็จะมาที่นี่แหละนะครับแต่ เจอแบบว่าพี่คนหนึ่งเขาขี่จักรยาน คนลพบุรีแท้เลย เขาบอกมันมีทางที่ไม่ต้องแบบว่าถนนใหญ่ เลาะแม่น้ำลพบุรีมา สามารถเลาะได้ถึงสิงห์บุรี นะ ก็น่าจะเป็นเส้นนี้นั่นแหละ ผัดไทยปากบางอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยวนมากิน มาดูชุมชนเก่าก่อนนะฮะ ถึงแล้วครับตลาดเก่าปากบางนะฮะ นี่ครับตลาดปากบางหมื่นหานะครับ150ปี นี่นะครับ ชุมชนเก่าเลยแหละ วิถีชุมชนไม่ได้ทำเป็นแบบว่าตลาดเศรษฐกิจนะ ก็ขายของแบบ บ้านใครบ้านมันนะฮะ ไม่มีนายทุนมาลงทุนนะครับ นี่สวยอะ เทวสิทธิ์โอสถ ที่นี่ครับเขาเรื่องชื่อเรื่องขนมเปี๊ยะนะฮะ ก็ร้านขนมเปี๊ยะน่าจะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวได้ไปดูกัน นี่ป้าขายกระเทียมดอง
จ้ะ
อ๋อ ตลาดนี่ลึกไหมครับข้างใน
แค่นี้มองเห็นเนี่ยแล้วก็มีทาง
อ๋อครับครับ
เดินดูสิคะ
ได้ครับได้ครับ
มีสามซอยเนี่ย
นี่ตลาดเก่าเขาบอกมี3 ซอย นี่หมูทุบ นะฮะ มาสิงห์บุรีต้องมาซื้อขนมเปี๊ยะร้านนี้ เจ้าแรกไม่มีสาขา อ่ะลอง ถั่วไข่ทุเรียนไข่ ก็มีถั่วไข่กับทุเรียนไข่นะครับนะ ผมเอาทุเรียนดีกว่า100ตลาดเก่า150ปี นี่นะฮะ โอ้บ้านเก่า นี่จักรยานผมเองผมจอดไว้ตรงนี้ นะ ปลาบอกมี3 ซอยนะฮะ เดินให้ทั่วๆอุตส่าห์ขี่มาตั้ง20 กิโลนะฮะ นะ จากลพบุรีมาสิงห์บุรีเลย แล้วนี่เป็นคลิปสิงห์บุรีครั้งแรกของผมด้วย นี่ตลาดเก่าจริงๆครับ เป็นชุมชนเก่านั่นแหละ นี่ความเป็นชุมชนเก่า อายุ150ปีนะ มีการเย็บผ้าด้วย ว้าว อ๋อนี่ซอยที่2นี่แผนที่ หลวงพ่อหิน กายศาสตร์แม่ทองสุก กาแฟโบราณแปะธงอ่ะ เดินให้ทั่วไหนๆก็มาแล้ว นี่เดินซอยนี้ก่อน นะฮะ ไหนๆก็มาให้มันครบทุกซอยนะครับ เนี่ยบ้านเก่าจริง คล้ายๆกับที่มีนบุรีที่ผมเคยไปอ่ะ นะฮะแต่ตรงมีนบุรีที่ผมไปตรงนั้นมันร้าง นะครับ ตรงนี้คือชุมชนที่มี ผู้คนอยู่จริงๆนะฮะ อันนี้กุนเชียงเจ้าดังปากบาง ผมอ่านมานะฮะ เขาบอกว่ากุนเชียงที่นี่อร่อย กำลังทำอยู่เลย เป็นบ้านเก่าเหมือนชุมชนตลาดสามชุกสุพรรณนะฮะแต่ตลาดสามชุกสุพรรณนี่เป็นตลาดที่ ของขายเยอะนะฮะ แต่ที่นี่ลักษณะเป็นชุมชนเก่าซะมากกว่า นะฮะ กี้ถามคุณยายนะครับที่นี่เขาเรื่องชื่อขนมเปี๊ยะนะฮะที่เราซื้อ แล้วก็กุนเชียงนะครับนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผัดไทยนะครับนะ ก็ผัดไทยข้างหน้า เดี๋ยวถ่ายตลาดก่อนนะครับนะ แล้วค่อยไปกินผัดไทยโอเค เป็นชุมชนเก่าที่สวยฮะ ผมว่าถ้าพัฒนาเป็นตลาดน้ำนะ น่าจะมีคนมาเที่ยวอยู่นะครับ ในคนเขาก็ไม่รู้ไงว่าที่นี่มีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรด้วย ที่นี่ผมรู้เพราะว่าผมบังเอิญเจอนะครับนะ search ไปเรื่อยๆนะครับนะ เห็นว่ายังไม่เคยมาก็เลยมานั่นเอง นี่ร้านขายยาโบราณนะครับ แบบนี้เคยเจอที่ตลาดหัวรอนะฮะ ว้าว บ้านเก่าจริงอ่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้สวยจริง นะ นี่หลวงพ่อหินนะฮะ มาเข้ามาดูใกล้ๆ เดินสุดถนนแล้วเนี่ย นะครับ ทางเลาะชุมชนสามารถไปถึงสิงห์บุรีได้นะ ตัวจังหวัดจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ นี่ เดี๋ยวเดินมาดูนี่ครับ ตรงนี้เขื่อนนะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยา ว้าว เจ้าพระยาช่วงนี้สวยจัง นะครับ สุดยอดเลย นะฮะ ดูแตกต่างจากเจ้าพระยาแถวแถวในเมืองนะฮะ ก็เจ้าพระยาแถวแถวในเมืองนะครับนะ เช่นแถวสะพานพุทธนะฮะหรือแถวสาทรนะครับนะ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย เจ้าพระยาตรงนี้ นะครับ ดูเป็นแบบธรรมชาติมาก มีคนมาตกปลาอย่างเงี้ยนะสุดยอดเลยก็ทางนี้ครับอย่างที่บอกเลาะไปถึงจังหวัดสิงห์บุรีได้ฮะ จังหวัดสิงห์บุรีตัวเมืองจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ก็ ผมว่าไม่น่าเกิน 7-8 โลก็น่าจะถึงละเมื่อเช้าออกมา 7 โมง นี่ 9 โมงกว่าเองนะ ตอนแรกผมตีไว้ประมาณ 11 โมงน่าจะถึง มาถึง 9 โมงกว่าๆขนาดดองแดงดองแดงมาเรื่อยๆนะโอ้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้สวยดี นะฮะ เดินย้อนกลับไปอีกรอบ ผมชอบร้านขายยาอย่างนี้ที่สุดเลย นะฮะดูคลาสสิกดีแต่ผมไม่กินผัดไทยดีกว่านะครับเพราะอะไรปะ เพราะว่าในรอบอาทิตย์กว่าๆวันนี้ผมไปถ่ายแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วไปก๋วยเตี๋ยวเรือวัดไซ แล้วก็ไปก๋วยเตี๋ยวเรือซัมมี่ ลพบุรีเมื่อวานนี้มาถึงใช่ไหมฮะ ก็กินก๋วยเตี๋ยวเรือชามอ่างนะครับนะ วันนี้ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเรืออีกก็นะฮะคงเอียนแย่งั้นกินผัดไทยดีกว่า ก็เดี๋ยวจะรีวิวผัดไทยนะครับนะแล้วก็จะรีวิวขนมเปี๊ยะด้วย ย้อนกลับไปหน่อยนะครับนะ อันนี้ลงไม้ โอเค ผัดไทยปากบางรสดั้งเดิมครับสิงห์บุรีเข้าไปกินกันครับ เนี่ยร้านนี้ชัวร์ อ๋อ มีหลายอย่างไว้ไม่ใช่แค่ผัดไทย นี่ ปลาร้าสับอะไรก็มี หมูทุบก็มีโอเคน่าใช่ถูกต้อง ผัดไทยเจ้าดังปากบางนะฮะลองชิมลองชิม ผมก็ทิ้งไว้นานไปหน่อยนะเส้นติดกันเลย นะครับ เขาบอกเจ้าเด็ด ของที่เนี่ย ดูสีเหมือนว่าไม่มีอะไรนะครับเหมือนผัดไทยทั่วไป แต่พอกินแล้วอ่ะเอ้ยอร่อยอ่ะนะฮะ เส้นโคตรเหนียวอ่ะนะครับผม นี่ หวานเปรี้ยวเผ็ดครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะฮะมีความเปรี้ยวอยู่ในนี้ด้วย มันนัวนัวอร่อยมากเลย กินในนี่ดีกว่า ขนมเปี๊ยะเจ้าดังนะครับ สิงห์บุรี หน้าตาดูไม่ค่อยเหมือนขนมเปี๊ยะเจ้าอื่นเลยนะฮะ นี่มีลูกเกดอยู่ตรงกลาง อันนี้ไส้ทุเรียนนะครับนะ100ไม่แพงนะเพราะทุเรียนมันแพงนะครับ นี่ ว้าว ดูบิออกมาดิ ทุเรียนไข่เค็มอ่ะ ดูไข่เค็มดิครับ สุดยอดว่ะ รสชาติเหมือนขนมไหว้พระจันทร์เลย ก็ขนมไหว้พระจันทร์เขาก็คือขนมเปี๊ยะนั่นแหละฮะ แต่ขนมเปี๊ยะแบบนั้นมันเป็นรูปทรงที่เขาไว้ ไหว้พระจันทร์นะ ก็คือมันไม่ใช่ขนมเปี๊ยะแบบแป้งร่วนๆนะฮะ แป้งร่วนๆแบบขนมเปี๊ยะแบบที่เจอทั่วไป เช่นขนมเปี๊ยะที่อยู่ตรงตลาดเก่าปากเกร็ดนะฮะ อันนั้นขนมเปี๊ยะแบบแป้งร่วนๆแต่เจ้านั้นอร่อยตรงตลาดเก่าปากเกร็ด คือเจ้านั้นขนมเปี๊ยะดั้งเดิมแต่ ไส้เขาอร่อย อย่างที่บอกขนมเปี๊ยะที่เนี่ยนะ ก็คือแป้งลักษณะจะเป็นเหมือนขนมไหว้พระจันทร์นั่นเอง แล้วดูนี่ครับ นะ ว้าว ผมชอบมากเลยเนี่ย ไข่เค็มเนี่ยนะ ความหวานของทุเรียนนะครับ แล้วก็ความเค็มของไข่เค็มนี่ โอ้โห เข้ากันมาก แล้วเขามีอีกไส้หนึ่งคือไส้ถั่วแหละ ถั่วไข่เค็มเขาก็ใช้แป้งแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แป้งร่วนๆ ถือว่าโคตรอร่อยร้านนี้ แล้วกลับไปซื้อไส้ถั่วดีกว่านะ กลับไปกินที่โรงแรมนะ โอ้ขนมเปี๊ยะก้อนหนึ่งก็อิ่มใช้ได้นะ ผัดไทยถึงดูแบบว่า จานไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่แบบว่า เส้นมันแน่นดีจัง อิ่มถึงตอนเย็นแน่ครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปละ โอเค ก็กินอิ่มแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็ จะกลับลพบุรีแล้วนะฮะ ก็ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยนะ ก็เดี๋ยวกลับไปงีบสักแป๊บหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็ รถไฟจะมา บ่ายสองครึ่งนะครับ รถไฟสาย112เด่นชัยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็พาปั่นเที่ยวในลพบุรีนะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมไปดีกว่านะฮะ ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ กด Subscribe ด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ